แนวถาม-แนวตอบ จากเอกสารการสอนชุดวิชา 10161 ภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร หน่วยที่ 3 การส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยตนเอง เรามาเก่งไปพร้อมกันนะ หน่วยที่ 3 หลักการใช้คำเพื่อการสื่อสาร วัตถุประสงค์ เมื่อศึกษาหน่วยที่ 3 จบแล้ว นักศึกษาสามารถ 1. อธิบายความสำคัญของการใช้คำเพื่อการสื่อสาร และอธิบายนิยามของคำ รวมทั้งสามารถวิเคราะห์คำว่าเป็นคำหรือไม่ได้ แนวคิดการใช้ภาษาเพื่อการสื่อสารจะต้องมีความรู้ ความเข้าใจเรื่องคำเป็นพื้นฐาน และใช้ถ้อยคำให้ชัดเจน มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะการสื่อสารจะต้องใช้ภาษาเป็นเครื่องมือ เพื่อความเข้าใจที่ตรงกันระหว่างผู้สื่อสารและผู้รับสาร 2. วิเคราะห์ความหมายของคำ และสามารถนำคำไปใช้ตรงตามความหมายได้ แนวคิดการใช้ภาษาจะต้องเริ่มต้นเรียนรู้เรื่องคำ ต้องเข้าใจความหมายของคำในลักษณะต่างๆ เพื่อนำไปผูกประโยคและเรียบเรียงเป็นข้อความได้ดีเป็นลำดับต่อไป 3. แบ่งระดับของคำและศักย์ของคำได้ แนวคิด คำในภาษาไทยมีความหลากหลาย จึงมีการแบ่งระดับของคำและศักย์ของคำเพื่อการนำไปใช้ได้เหมาะสม 4. ใช้คำได้ถูกต้องและวิเคราะห์คำในประโยคหรือข้อความได้ว่าคำใดถูกต้องเหมาะสมและเลือกใช้คำได้ แนวคิด การใช้ถ้อยคำต้องคำนึงถึงการใช้คำได้ถูกต้องตรงตามความหมายและความสัมพันธ์กับพลังของคำ ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ มีความกระทัดรัด ชัดเจน เหมาะสมกับบุคคล กาลเทศะ และประเภทของการสื่อสาร ตอนที่ 3.1 ความสำคัญของการใช้คำและความรู้เรื่องคำเพื่อการสื่อสาร หัวเรื่อง 3.1.1 ความสำคัญของการใช้คำเพื่อการสื่อสาร 3.1.2 ความรู้เรื่องคำเพื่อใช้ในการสื่อสาร แนวคิด 1. ภาษาเป็นสัญลักษณ์ที่มนุษย์คิดขึ้นมา เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการติดต่อสื่อสารระหว่างกัน แต่ละชาติ แต่ละเผ่าพันธุ์ ย่อมมีภาษาเป็นเครื่องมือเพื่อใช้ติดต่อระหว่างกันทั้งสิ้น ภาษาที่ใช้เป็นทั้งวัจนภาษาและอวัจนภาษา อาจมีเพียงมุขปาฐะ คือเป็นคำพูด หรืออาจมีทั้งมุขปาฐะและลายลักษณ์ คือมีทั้งภาษาพูดและภาษาเขียนที่เป็นลายลักษณ์อักษร 2. มนุษย์ต้องมีการติดต่อสื่อสารกัน โดยมีวัตถุประสงค์และเหตุผลต่างๆกันในการสื่อสาร จะต้องใช้ภาษาเป็นสื่อ ดังนั้นการสื่อสารให้สัมฤทธิผลต้องใช้ภาษาให้ถูกต้อง 3. ในการใช้ภาษา ผู้สื่อสารจะต้องคำนึงถึงความรู้เรื่องคำเป็นเบื้องต้น เพื่อเป็นพื้นฐานของการใช้ภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร กิจกรรม 3.1.1 3.1 1. ให้ยกตัวอย่างข้อเขียนที่มีวัตถุประสงค์เพื่อการสื่อสารในชีวิตประจำวันมาสัก2ตัวอย่าง แนวตอบกิจกรรม นักศึกษาสามารถยกตัวอย่างข้อเขียนที่มีจุดประสงค์เพื่อการสื่อสารในชีวิตประจำวันได้มาก เช่น 1. คุณจะดื่มเครื่องดื่มอะไรคะ 2. ที่งานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติมีหนังสือที่น่าอ่านมากมาย ฉันซื้อมาเกือบ10เล่ม กิจกรรมข้อที่ 2 ให้เขียนข้อความเพื่อประชาสัมพันธ์งานมหาวิทยาลัย แนวตอบกิจกรรม การเขียนข้อความเพื่อการประชาสัมพันธ์งานครบรอบมหาวิทยาลัย ควรบอกรายละเอียดต่างๆให้ชัดเจน เช่น จัดขึ้นเมื่อใด ที่ใด มีกิจกรรมอะไรบ้าง ตัวอย่าง มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช จะจัดงานครบรอบ 38 ปี ของการสถาปนามหาวิทยาลัยขึ้น ณ บริเวณมหาวิทยาลัย ระหว่างวันที่ 29 สิงหาถึง 2 กันยา 2559 ในงานนี้จะมีการประชุมทางวิชาการ การจัดนิทรรศการ และการชุมนุมศิษย์เก่า สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ โทรศัพท์ 02 504 7788 กิจกรรม 3.1.2 ให้พิจารณาคำว่าขาที่ปรากฏในข้อความต่อไปนี้มีความหมายต่างกันอย่างไร 1.1 ผู้โดยสารขาออกจะต้องไปที่ประตูที่ 3 แนวตอบกิจกรรม ขาออกหมายถึง เที่ยวออก ข้อที่ 1.2 ห้วยขาแข้งเป็นวนอุทยานแห่งชาติที่มีพันไม้หลายชนิด แนวตอบกิจกรรม ห้วยขาแข้งเป็นชื่อเฉพาะเรียกว่าวิสามานยนาม กิจกรรม 1.3 คุณนายขาช่วยอุดหนุนสินค้าของดิฉันบ้างสิคะ แนวตอบกิจกรรม ขาหมายถึงคำขานรับของผู้หญิง กิจกรรม 1.4 เขาชอบรับประทานขนมปังขาไก่ แนวตอบกิจกรรม ขนมขาไก่เป็นชื่อเฉพาะเหมือนข้อ 2 เหมือนห้วยขาแข้งนะครับ กิจกรรม 1.5 เธอเป็นขาประจำของร้านนี้ แนวตอบกิจกรรม ขาประจำหมายถึงลูกค้าที่ติดต่อสม่ำเสมอ กิจกรรม 1.6 พ่อชอบรับประทานขาไก่ต้มยำ แนวตอบกิจกรรม ขาไก่ต้มยำ ขาหมายถึงอวัยวะตั้งแต่สะโพกถึงข้อเท้า กิจกรรม 1.7 พวงมาลาต้องห้อยบนขาหยั่ง แนวตอบกิจกรรม ขาหยั่งหมายถึงไม้3อันผูกปลายรวมกัน และกางออกสำหรับตั้งหรือห้อยของ กิจกรรม 1.8 โต๊ะขาสิงตัวนี้เป็นโต๊ะแบบโบราณ แนวตอบกิจกรรม โต๊ะขาสิงเป็นขาของโต๊ะที่ออกแบบให้คล้ายกับขาสิง กิจกรรมข้อที่ 2 คำต่อไปนี้ต่างกันอย่างไร 2.1 ขา ข่า แนวตอบกิจกรรม ขา ข่า ต่างกันที่เสียงวรรณยุกต์ กิจกรรม 2.2 สาว ลาว แนวตอบกิจกรรม สาว ลาว ต่างกันที่พยัญชนะต้น ก็คือสอเสือกับลอลิงนะครับ กิจกรรม 2.3 ช้า ช้าง แนวตอบกิจกรรม ช้า ช้าง ต่างกันที่ตัวสะกดคือ ช้าไม่มีตัวสะกด ส่วนช้างมีตัวสะกด ก็คือมีตัวงองูเป็นตัวสะกดนะครับ กิจกรรม 2.4 แสง แสน แนวตอบกิจกรรม แสง แสน ต่างกันที่ตัวสะกดและเสียงวรรณยุกต์ กิจกรรม 2.5 ค่า ค่า ในข้อนี้เผื่อใครที่ฟังโดยใช้หูฟังแล้วไม่เห็นภาพนะครับ ก็คือค่าตัวแรกก็คือขอไข่สระอาไม้โทเนาะ แล้วก็ค่าตัวหลังก็คือคอควายสระอาไม้เอกนะครับ แนวตอบกิจกรรม ค่า ค่า ต่างกันที่รูปพยัญชนะต้น แต่มีเสียงพยัญชนะเดียวกัน ตอนที่ 3.2 คำกับความหมาย หัวเรื่อง 3.2.1 ประเภทของความหมาย 3.2.2 การเปลี่ยนแปลงความหมายของคำ 3.2.3 ความหมายของคำลักษณะต่างๆ วัตถุประสงค์ เมื่อศึกษาตอนที่ 3.2 จบแล้ว นักศึกษาสามารถ 1. แยกประเภทความหมายของคำได้ แนวคิด การศึกษาเรื่องความหมายของคำเป็นพื้นฐานการใช้ภาษาเพื่อการสื่อสาร วัตถุประสงค์ข้อที่ 2 ยกตัวอย่างคำที่เกิดใหม่และคำที่มีการเปลี่ยนแปลงความหมายได้ แนวคิด คำที่ปรากฏในภาษาไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันย่อมมีการเกิดใหม่ มีการเปลี่ยนแปลงความหมาย และบางคำอาจเลิกใช้ไป ผู้สื่อสารจึงต้องทราบความหมายของคำเหล่านี้เพื่อนำไปใช้ได้ถูกต้อง วัตถุประสงค์ข้อที่ 3 ยกตัวอย่างและนำคำเหล่านั้นไปแต่งประโยคได้ แนวคิด คำที่มีลักษณะเฉพาะต่างๆ เช่น คำที่มีความหมายคล้ายกัน คู่กัน ตรงข้ามกัน และแทนกันได้ ผู้สื่อสารจะต้องระมัดระวังในการเลือกใช้ให้ถูกต้องตามความหมาย กิจกรรม 3.2.1 1. ให้นักศึกษาพิจารณาคำต่อไปนี้ว่าเป็นคำโดยนัย และมีความหมายอย่างไร แมว เก้าอี้ กาฝาก หงส์ แก้ว แนวตอบกิจกรรม พิจารณาคำที่ให้ว่าเป็นคำแฝง และมีความหมายอย่างไร ดังนี้ 1. แมว มีความหมายแฝงได้หลายอย่าง เช่น น่ารัก เดินเบาๆ 2. เก้าอี้ มีความหมายแฝงหมายถึง ตำแหน่ง 3. กาฝาก มีความหมายแฝงว่า ผู้ที่ไม่ดำรงชีวิตด้วยตนเอง แต่พึ่งพาผู้อื่นอย่างเอาเปรียบ ผู้ที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อใคร 4. หงส์มีความหมายแฝงว่า สูงส่ง สง่างาม ชาติตระกูลสูง 5. แก้ว มีความหมายแฝงว่า มีคุณค่า มีค่า กิจกรรมข้อที่ 2 ให้นำคำจากข้อที่ 1 มาแต่งประโยคให้มีความหมายตรง และความหมายแฝงอย่างละ1ประโยค แนวตอบกิจกรรม นำคำจากข้อ 1 มาแต่งประโยคได้ดังนี้ 1. คำว่าแมว ความหมายตรง แมวเป็นสัตว์เลี้ยงที่คนเลี้ยงไว้ให้จับหนู ความหมายแฝง ตีนแมว กวาดทรัพย์สินบ้านนายตำรวจไปกว่าล้านบาท 2. เก้าอี้ ความหมายตรง เก้าอี้ตัวนี้ทำด้วยไม้มะค่า ความหมายแฝง เขาเพิ่งมารับตำแหน่งได้ไม่นานก็ถูกเลื่อยขาเก้าอี้แล้ว 3. กาฝาก ความหมายตรง มะม่วงที่บ้านของฉันมีกาฝากมาเกาะมาก ความหมายแฝง กาฝากสังคมอย่างเขาควรถูกกำจัดไป 4. หงส์ความหมายตรง หงส์มีสีขาว ความหมายแฝง หงส์ปีกหักเป็นฉายาที่ใครๆขนานนามให้เธอ 5. แก้ว ความหมายตรง รัตนตรัยหมายถึงแก้ว3ประการ ความหมายแฝง เมื่อเธอจากไปเขารู้สึกว่าแก้วได้หลุดมือไปแล้ว กิจกรรม 3.2.2 ให้นักศึกษายกตัวอย่างคำที่เกิดใหม่จำนวน 5 คำ โดยบอกความหมายของคำนั้น และนำคำนั้นมาแต่งเป็นประโยค แนวตอบกิจกรรม นักศึกษาอาจหาคำที่เกิดใหม่จากหนังสือพิมพ์ หรือสื่อมวลชนแขนงอื่นๆได้ เช่น 1. คืนหมาหอน หมายถึง คืนก่อนการเลือกตั้ง 2. โรคปอดบวม หมายถึง หญิงที่มีทรวงอกใหญ่ 3. ฉายหนังซ้ำ หมายถึง เล่าเรื่องซ้ำอีก 4. เส้นก๋วยจั๊บ หมายถึง เส้นใหญ่ 5. คู่จิ้น หมายถึง บุคคลสองคนที่บุคคลอื่นคิดเอาเอง หรือปรารถนากันเองว่าเหมาะสมเป็นคู่รักกัน นำมาแต่งเป็นประโยคได้ว่า 1. ชาวบ้านลือว่าคืนหมาหอนจะมีคนมาแจกเงิน คำที่สองนะครับ โรคปอดบวม นางแบบผู้นี้คงหนักอกหนักใจด้วยโรคปอดบวมขนาด 40 นิ้ว คำที่ 3 ฉายหนังซ้ำ เขาเคยเล่าเรื่องนี้แล้วนี่ มาฉายหนังซ้ำอีก คำที่ 4 เส้นก๋วยจั๊บ เด็กใหม่เส้นก๋วยจั๊บเข้ามาโดยไม่ต้องสอบ คำที่ 5 คู่จิ้น แฟนละครต่างชาติชอบความน่ารักของคู่จิ้นขวัญใจมหาชน ณเดชน์ ญาญ่า กิจกรรม 3.2.3 ให้หาความหมายของคำต่อไปนี้ สอบสวน สอบถาม สืบสวน ซักถาม ไต่สวน แนวตอบกิจกรรม ให้ความหมายของคำ ให้นักศึกษาหาความหมายจากพจนานุกรม คำแรกนะครับ คำว่าสอบสวน คือ รวบรวมพยานหลักฐานและดำเนินการอย่างอื่น ซึ่งพนักงานสอบสวนได้ทำไปเกี่ยวกับความผิดที่กล่าวหา เพื่อที่จะรับทราบข้อเท็จจริง หรือพิสูจน์ความผิด และจะเอาตัวผู้กระทำผิดมาฟ้องลงโทษ คำที่สอง สอบถาม คือ ถามเพื่อทราบข้อมูลที่ต้องการ คำที่สาม สืบสวน คือ แสวงหาข้อเท็จจริงและหลักฐาน ซึ่งพนักงานฝ่ายปกครองหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ปฏิบัติไปตามอำนาจหน้าที่เพื่อความสงบเรียบร้อยของประชาชน และเพื่อจะทราบรายละเอียดแห่งความผิด คำที่สี่ ซักถาม คือ ถามเพื่อให้ได้รายละเอียดที่กระจ่างชัด คำที่ห้า ไต่สวน คือ สอบสวนข้อเท็จจริงเพื่อวินิจฉัยว่าถูกต้องหรือไม่ กิจกรรมข้อที่2ให้หาคำไวยพจน์ใช้เรียกม้า ดวงอาทิตย์มาอย่างละ3คำ แนวตอบกิจกรรม คำไวยพจน์ของคำว่าม้า เช่น ภาชี อัสดร สินทบ ดุรง แสะ คำไวยพจน์ของพระอาทิตย์ เช่น ตะวัน ทินกร สุริยา ภานุมาตร อังสุมาลิน ตอนที่ 3.3 ระดับและศักย์ของคำ หัวเรื่อง 3.3.1 ระดับของคำ 3.3.2 ศักย์ของคำ วัตถุประสงค์ เมื่อศึกษาตอนที่ 3.3 จบแล้ว นักศึกษาสามารถ 1. จำแนกระดับและเลือกใช้คำตามแบบแผนได้ แนวคิดในการสื่อสาร ผู้สื่อสารและผู้รับสารจะต้องเรียนรู้เรื่องระดับของคำ เพื่อเลือกใช้ได้ถูกต้องเหมาะสม คือระดับแบบแผน กึ่งแบบแผน และภาษาปาก วัตถุประสงค์ข้อที่ 2 ระบุและวิเคราะห์คำที่มีระดับและศักย์ได้ แนวคิด คำในภาษาไทยที่บางคำมีความหมายเหมือนกัน แต่ความสง่างามสูงส่ง ความสุภาพไม่เท่ากัน ผู้ใช้ภาษาจึงต้องพิจารณาว่าควรเลือกใช้คำใดถึงจะเหมาะสม กิจกรรม 3.3.1 ให้เปลี่ยนข้อความต่อไปนี้ให้เป็นภาษาแบบแผน 1.1 รมต. ศึกษา ไม่แยแสกับข่าวลือเรื่องการทุจริตในหน้าที่ 1.2 มหาวิทยาลัยนำระบบทีวีวงจรปิดมาใช้ในการประชุมอธิการบดีมหาวิทยาลัยทั่วประเทศ 1.3 โอเค เจอกันพรุ่งนี้ บ่ายโมง หน้ามหาวิทยาลัย คำนี้เว้นวรรคไว้แบบนี้นะครับ ผมไม่ได้อ่านเว้นวรรคนะ 1.4 นายกจะนำพวงหรีดไปวางที่อนุสาวรีย์รัชกาลที่ 1 ที่สะพานพุทธในวันจักรี 1.5 หนุ่มวัยโจ๋ซิ่งมอเตอร์ไซค์ชนเสาไฟฟ้าดับคาที่ แนวตอบกิจกรรม เปลี่ยนข้อความที่ให้เป็นภาษาแบบแผน 1.1 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการไม่สนใจข่าวลือเรื่องการทุจริตในหน้าที่ 1.2 มหาวิทยาลัยนำระบบโทรทัศน์วงจรปิดมาใช้ในการประชุมอธิการบดีของมหาวิทยาลัยทั่วประเทศ 1.3 ตกลง พบกันพรุ่งนี้เวลา 13 นาฬิกาหน้ามหาวิทยาลัย 1.4 นายกรัฐมนตรีจะนำพวงมาลาไปวางที่อนุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชที่สะพานประถมบรมราชานุสรณ์ในวันจักรี 1.5 หนุ่มวัยรุ่นขับจักรยานยนต์ชนเสาไฟเสียชีวิตทันที กิจกรรมข้อที่ 2 คำต่อไปนี้เป็นภาษาระดับใด 2.1 ตังทอน 2.2 อาหารแบบเหลา 2.3 งานนี้ไม่เวิร์ก 2.4 ล้างขาให้สะอาดก่อน 2.5 มาเข่งเข่งก่อน แนวตอบกิจกรรม ทุกคำเป็นภาษาปากคือ 2.1 ตัง เป็นการตัดคำจากคำว่าสตางค์ 2.2 เหลา เป็นภาษาจีน ภาษาแบบแผนใช้ว่าภัตตาคาร 2.3 work เป็นภาษาอังกฤษ ใช้ว่าไม่ได้ผล ไม่สำเร็จ งานนี้ไม่ก้าวหน้า 2.4 ขา หมายถึง เท้า ในที่นี้ใช้ว่าล้างเท้า 2.5 เข่งเข่งใช้กับเด็ก มีความหมายว่ามานอน กิจกรรม 3.3.2 ให้พิจารณาประโยคต่อไปนี้ว่าใช้ศักย์ของคำเสมอกันหรือไม่ ถ้าไม่เสมอกันให้แก้ไขให้ถูกต้อง ข้อนี้ผมจะตอบเป็นทีละข้อไปเลยนะครับ แนวตอบกิจกรรม ข้อความที่ให้ทั้ง 5 ข้อใช้ศักย์ของคำไม่เสมอกัน ควรแก้ไขดังนี้ นี่ผมจะแก้ไขไปเลยเนาะทีละข้อนะครับ ข้อที่ 1 ถ้าเรามีนาวาทิพย์ทำด้วยมุกดา มีความปรารถนาเป็นเข็มทิศ มีเพื่อนสนิทอยู่เคียงใจ ก็จะแก้ไขเป็น ถ้าเรามีนาวาทิพย์ทำด้วยมุกดา มีความปรารถนาเป็นเข็มทิศ มีมิ่งมิตรเคียงฤทัยนะครับ ก็แก้คำว่าเพื่อนสนิทอยู่เคียงใจเป็นมีมิ่งมิตรเคียงฤทัย ข้อที่ 2 สุภาพบุรุษพึงให้เกียรติหญิง แก้ไขเป็นสุภาพบุรุษพึงให้เกียรติสุภาพสตรี คำว่าสุภาพบุรุษกับสุภาพสตรีศักย์ของคำก็จะเสมอกันนะครับ ข้อที่ 3 พระพักตร์งามผุดผ่อง ผมดำสนิทยาวสลวย แก้เป็นพระพักตร์งามผุดผ่อง เกศาดำขลับยาวสลวย ข้อที่ 4 มารดาเป็นเหมือนพระของลูก แก้ไขเป็นมารดาเป็นเหมือนพระของบุตร ข้อที่ 5 รสในวรรณคดี สันสกฤตมี 9 รส เช่น วีรรส สารตรส รสขบขัน เป็นต้น แก้ไขเป็นรสในวรรณคดี สันสกฤตมี 9 รส เช่น วีรรส สารตรส หาสยรส เป็นต้น ตอนที่ 3.4 หลักการใช้คำ หัวเรื่อง 3.4.1 ใช้คำให้ตรงตามความหมายและสัมพันธ์กับพลังของคำ 3.4.2 ใช้คำให้ถูกต้องตามไวยากรณ์ 3.4.3 ใช้คำให้กระทัดรัดชัดเจน 3.4.4 ใช้คำระดับและศักย์เสมอกัน แนวคิดหลักการใช้คำทั้งภาษาพูดและภาษาเขียน ต้องคำนึงถึงการเลือกใช้คำให้ตรงความหมายและสัมพันธ์กับพลังของคำ 2. ใช้คำให้ถูกต้องตามไวยากรณ์ จะทำให้การสื่อสารชัดเจนสมบูรณ์ 3. การใช้คำที่กระทัดรัดชัดเจนจะทำให้ภาษาที่ใช้สื่อสารถูกต้องและเข้าใจง่าย 4. การใช้คำที่มีระดับของคำและศักย์ของคำเสมอกัน จะช่วยให้ภาษาที่ใช้สื่อสารเป็นภาษาที่ดีและเป็นแบบแผน กิจกรรม 3.4.1 1. ให้พิจารณาคำต่อไปนี้ว่าจะใช้คำความหมายรวมคำใดมาแทนได้ 1.1 ปากกา ดินสอ ยางลบ ไม้บรรทัด 1.2 ดอกมะลิ ดอกแก้ว ดอกจำปี ดอกกุหลาบ 1.3 กุ้ง หอย ปู ปลา แนวตอบกิจกรรม หาคำความหมายรวมมาแทนกลุ่มคำที่ให้ 1.1 ใช้คำว่าเครื่องเขียนมาแทน 1.2 ใช้คำว่าดอกไม้หอมมาแทน 1.3 ใช้คำว่าอาหารทะเลมาแทน กิจกรรมข้อที่ 2 ให้หาคำที่มีความหมายเหมือนกัน แต่พลังของคำไม่เท่ากันมาสัก 3 คำ แนวตอบกิจกรรม คำที่ความหมายเหมือนกัน แต่พลังของคำไม่เท่ากัน เช่น เลอะ เคลอะ มีความหมายว่าเปื้อน ขาด เวอะหวะ ให้ความหมายว่าถูกตัดหรือถูกฟัน เล็ก กระจิตลิด มีความหมายว่า เล็ก กิจกรรม 3.4.2 1. ให้พิจารณาคำในประโยคต่อไปนี้ว่าถูกต้องชัดเจนหรือไม่ ถ้าไม่ถูกต้องจะแก้ไขให้ถูกต้องอย่างไร ข้อที่ 1.1 นักศึกษาใหม่จะต้องเข้าประถมนิเทศในวันที่ 10 มิถุนายนนี้ รายละเอียดจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง ข้อนี้ก็จะพิจารณาประโยคที่ให้เป็นสะกดคำผิดคือคำว่าประถมนิเทศ ที่ถูกต้องคือประถมนิเทศแบบไม่มีนอหนูกาลันครับ ข้อที่ 2 บ้านของเขากับบ้านของฉันอยู่ติดกันห่างกันแค่ซอยเดียว ข้อนี้คำว่าติดต้องใช้คำว่าใกล้เพราะอยู่คนละซอยกัน ข้อที่ 3 เผือกนี้ศีรษะละเท่าไหร่ ข้อนี้ใช้ลักษณะนามผิดต้องใช้คำว่าหัว ใครใช้คำว่าเผือกเป็นศีรษะเนาะแปลกๆ ข้อที่ 4 นวนิยายเรื่องพิศวาสเป็นหนังสือ bestseller ในงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติ ข้อนี้ใช้ภาษาต่างประเทศว่า bestseller ควรใช้คำว่าหนังสือขายดี ข้อที่ 5 อาหารของร้านนี้อรรถรสดีและราคาถูกไม่แพงเลย ข้อนี้ใช้คำว่าอรรถรสกับอาหารไม่ได้ ต้องใช้คำว่ารสชาติ ส่วนข้อความว่าราคาถูกกับไม่แพงเลย เป็นคำฟุ่มเฟือย เลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ กิจกรรมข้อที่ 2 ให้เลือกคำในวงเล็บมาเติมในช่องว่างให้ได้ถูกต้อง 2.1 ระนาด จุดๆๆ นี้ราคาแพงแต่เสียงกังวานดี มีให้เลือกราง อัน เครื่อง ข้อที่ถูกต้องก็คือรางนะครับ ข้อที่ 2 นาฬิกาจุดๆๆนั้นอายุกว่า100 ปีแล้ว มีตัวเลือกก็คือเครื่อง ตัว เรือน ข้อที่ถูกต้องก็คือเรือนนะครับ 2.3 คุณนายสดใสสวมเสื้อสีเหลืองจุดๆๆมีตัวเลือกคือ แจ๊ด อ๋อย แจ่ม ข้อที่ถูกต้องก็คืออ๋อยนะครับ สีเหลืองอ๋อย ข้อที่ 4 นักศึกษาต้องเขียนคำร้องแล้วยื่นจุดๆๆสำนักงานบริการการศึกษาภายในวันที่ 20 มีนา มีตัวเลือกก็คือ แก่ ต่อ กับ ตัวเลือกที่ถูกต้องก็คือต่อ ยื่นคำร้องแล้วยื่นต่อสำนักบริการการศึกษานะครับ ใช้คำว่าต่อนะ ข้อที่ 5 ฉันไม่ไปเข้าสอบศึกษา ต่อ จุดจุดจุดต้องการเรียนที่มหาวิทยาลัยเปิด จุดจุดจุดฉันสามารถทำงานไปด้วยได้ ข้อแรกจะมีตัวเลือกก็คือเนื่องจากด้วยเพื่อนะครับ จุดๆข้างหลังก็คือและเพื่อเพราะจุดๆแรกก็คือเนื่องจากนะครับฉันไม่ไปสอบเข้าศึกษาต่อเนื่องจากต้องการเรียนที่มหาวิทยาลัยเปิดคำที่ถูกต้องก็คือเพราะฉันสามารถทำงานไปด้วยได้นะครับกิจกรรม 3.4.3 ให้พิจารณาประโยคต่อไปนี้ว่าเป็นประโยคกระทัดรัดชัดเจนหรือไม่ถ้าไม่กระทัดรัดชัดเจนให้แก้ไขให้กระทัดรัดชัดเจนข้อแรกนะครับถ้าเขาตกลงไปคุณจะต้องเสียใจข้อนี้เป็นประโยคกำกวมนะครับต้องแก้เป็นถ้าเขาพลัดตกลงไปคุณจะต้องเสียใจหรือถ้าเขาตัดสินใจไปคุณจะต้องเสียใจ ก็คือมันกำกวมอยู่นะครับว่าตกลงไปตกลงอะไรพลัดตกลงไปหรือว่าตัดสินใจจะไปนะครับข้อที่2เขาขับรถชนสุนัขได้รับบาดเจ็บก็คือข้อนี้เป็นประโยคกำกวมนะครับแก้เป็นเขาขับรถชนสุนัขจนเขาได้รับบาดเจ็บหรือเขาขับรถชนสุนัขจนสุนัขได้รับบาดเจ็บก็คือมันกำกวมว่าสรุปใครได้รับบาดเจ็บส่วนข้อที่3นะครับเป็นประโยคกระทัดรัดแล้วนะไม่ต้องแก้อะไรเขาคนที่สวมเสื้อสีแดงเป็นนักศึกษาสาขาวิชาศิลปศาสตร์นะครับข้อนี้คือถูกต้องละชัดเจนข้อที่4นะครับวิชาภาษาไทยเป็นวิชาที่ง่ายไม่ยากหรอกข้อนี้นะครับเป็นประโยคฟุ่มเฟือยแก้ไขเป็นวิชาภาษาไทยไม่ยากกับวิชาภาษาไทยง่ายไม่ต้องไปเน้นย้ำว่าง่ายแล้วก็ไม่ยากนะครับข้อที่5ฉันไม่เคยบอกเรื่องนี้แก่ใครๆเลยสักคนเดียวข้อนี้ก็เป็นประโยคฟุ่มเฟือยเหมือนกันครับแก้ไขเป็นฉันไม่เคยบอกเรื่องนี้แก่ใครแค่นี้ก็น่าเพียงพอแล้วนะครับกิจกรรม 3.4.4 ให้พิจารณาประโยคต่อไปนี้ว่าใช้ระดับของคำและศักย์ของคำได้ถูกต้องเหมาะสมหรือไม่ถ้าไม่ถูกต้องให้แก้ไขให้ถูกต้อง 1. ฉันจะไปลงนาวาที่ท่าเรือวัดดอนหวายแนวตอบกิจกรรมข้อที่1นะครับเป็นประโยคที่มีระดับและศักย์ของคำไม่เสมอกันนะครับถ้าจะแก้ให้ถูกต้องต้องแก้เป็นฉันจะไปลงเรือที่ท่าเรือวัดดอนหวายข้อที่2เออหนอถ้าเรามีนาวาทิพย์ทำด้วยมุกดามีความต้องการเป็นใบเรือจะส่อไปในธาราไกลแสนไกลนั้นข้อนี้ก็คือมีระดับและศักย์ของคำไม่เสมอกันเหมือนกันครับต้องแก้เป็นเออหนอถ้าเรามีนาวาทิพย์ทำด้วยมุกดามีความปรารถนาเป็นใบได้ล่องไปในธาราไกลแสนไกลตามใจปรารถนา ส่วนข้อที่ 3 นะครับ ลูกสุนัขสีขาว 2 ตัว วิ่งเล่นอย่างร่าเริงในสนามหญ้า ข้อนี้มีระดับของคำถูกต้องแล้วนะครับ ไม่ต้องแก้ไขเป็นอะไร ข้อที่ 4 ยามราตรีนี้ท้องฟ้ามีดวงดาวระยิบระยับ ข้อนี้ก็มีระดับและศักย์ของคำไม่เสมอกันครับ ต้องแก้ไขเป็น ยามราตรีที่ท้องนภา มีดวงดาราระยิบระยับ ข้อที่ 5 ถ้าคุณจะเข้าไปในโบสถ์คุณต้องถอดรองเท้าแล้วเดินตีนเปล่าเข้าไป ข้อนี้ก็มีระดับและศักย์ของคำไม่เสมอกันนะครับ ต้องแก้ไขเป็น ถ้าคุณจะเข้าไปในโบสถ์คุณต้องถอดรองเท้า ไม่ต้องมีข้อความว่าแล้วเดินเท้าเปล่าเข้าไป และนี่ก็คือแนวถาม-แนวตอบจากเอกสารการสอนชุดวิชา 10161 ภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร หน่วยที่ 3 ครับ